ดีค่ะพี่พิสมค่ะสวัสดีค่ะพี่พิสมสสพี่สมตอนนี้ยังนอนอยู่ค่ะ <c oughs> มื้อเย็นนี้แม่ทายก็จะมาโชว์อาหารไทยได้วยการทำส้มตำไก่ย่างน้ำจิ้มแจว่วแล้วก็ลาบบุญเส้นให้กับพี่สมกับพี่ชัยกินนะคะแล้วก็ส้มตำก็จะทำส้มตำซั่วอย่างเดียวนะคะตำใส่ปลาแล้วก็ใส่ขนมจีนไปด้วยนะคะอันนี้ก็คือที่บ้านชอบ แม่สายก็เลยจะไม่ทําละส้ตมตําไทยก็เลยอาศัยให้พี่ชายของพี่สงเขามาช่วยเข้าครัวเพราะว่าวันนี้ผู้ช่วยมือหนึ่งคือกลับโตกเกียวไปแล้วนะคะโชยชิฮิโร่แม่สายก็เลยไม่มีผู้ช่วยเลยตอนนี้คือให้ช่วยแกะหอมแดงนะคะแกะไปจะร้องให้ไปฮป <rises> าชิมิติดท่านชิมิติไทเดียวเขาชิมตไทตอนนี้เรากำลังย่างไก่อยู่นะคะไก่กำลังน่ากิน

そうそうวบข่ so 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 これタインですไทยไทイสไตลタไはタイスาイルはลนาคนะใส่มูสับป้าบีบีหมูกันอันนี้มันเป็นนะไรอม่รไม่ไม่ยังยังบี้บีบีบีอย่างงี้บี้บีบีอย่างงี้ ใส่น้ำไปนิดนึงเสร็จแล้วก็ทําให้หมูมันสุนกนะจ๊ะที่บ้านไม่มีขันอไม่มีอะไรเลยต้องพึ่งผงชูรสซะแล้วใส่ผงชูรสไปนิดนหน่อยก็พอนะโอว้าวอร่อยน่าอร่อยอรอย่อ,รอยมากอร่อยมากยังไม่ทันได้กินเลยอร่อยมากอร่อยมา

งกระเด็นใส่นะสุราบสุกแล้วทีนี้ก็ใส่ใส่บนเส้นลงไปให้ชุมเส้นมันสุกก็ยอือก็ยางปุยปาให้มันสุกนะสุกแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงตอนนี้ต้นหอมไอ้หัวหอมกำลังพยายามหั่นใช่ใช่ทำให้มันสุกคนๆใช่ใช่คนด้วยโอเคป้าพอแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงที่หลังตอนนี้เรากำลังรอหอมที่เขาตัดอยู่รอแป๊บเดี๋ยวดูไก่สิโอ้โหไก่โอเคแล้วไก่โดนแต่ที่ไม่สมโอ้ดีมากโอเคนะไก่เสร็จแล้วนะป๊ะป๊ะไก่ห้าร้อยไก่ห้าร้อยเดี๋ยวให้พี่วิกิทำน้ำจิ้มแจ่วไก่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 จะเสร็จแล้วอะไรมวยไก่ไก่ไก่จะเสร็จแล้วไก่ไก่จะเสร็จแล้ว อุยขอสอนภาษาไทยสิโอเคอันนี้ก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะแล้วก็พริกนะคะพริกเราใช้แค่นี้พอไม่งั้นเดี๋ยวเขากินกันไม่ได้ให้พี่สมตั้มใช่คยจังจังแม่ตัวเขาอนี้เนี่ยนั่นก็เข้าตาไมินจะเคลีไม่กันจมินเนี่ยให้พวกเขาระเต็งจั こここれ持っっってあこっちて、て。あそうそうそうううう。うや <laughs> <ま> <laughs> あそそそそもっともっとこれ。 พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้น้ำตาลปี๊ให้น้ำตาลปี๊โอ้าชื่อจุดอะไรใช่ใช่ใช่อืมอมาอะไรก็หอมสีมะนาวอานเไหนอรใช่

ใช่ดんじゃないสครับใช่ดะใここに入れผสมตบใบี่สดีวอฮใโอ้้อทีนี้เรามาทำลาบกันใช่ส่หอมไป はいกไก่เซอร์เดสดห้ีพิกก็คือไม่เน้นเผ็ดพี่พี่สมไม่กินเผ็ดกินไม่ได้เลยนะเออแค่นั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยชิมเนาะทีนี้ก็น้ำมะนาวเลมอนน้ำมะนาวกับน้ำปลาใส่พอๆใส่พร้อมกันใส่เท้าไปคุยดีด แล้ว okay. ก็น้ <im ite> right. okay. ําน้ําปลาสองน้ําน้ํามะนาวสองน้ําปลาหนึ่งน้ำปลาน้ําปลาใช้ดูดีอืมสช่ใช่ใย่ัช่ใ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 ช่กช่่ใช่่ใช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 ่ใล้วช่ใช่ใ่ใชอ่ใช่ใช่ใช่ใ่ใช่ใช่่ใอ่ มีผักชีมาจากที่บ้านไปเด็ดมาเมื่อกี้เองเมื่อกี้พี่พี่สมว่ามิ้นต์ต่อทาเปันแตงเนาะแน่พี่เขากินเขาบอกว่ามันอร่อยพม่สมบอกว่าพี่สมไม่ไม่รู้สึกเผ็ดเลยเหมรู้สึกโอเคช่วยกันชิมมันจะหมดหม้อแล้วเน่จังอร่อยมากโอเคเดี๋ยสตาโอเคเดี๋ยวสิเลย พี่ส่งบอกอยากใส่พริกพี่ส่งเขาชินซีฟามเผ็ดทีนี้ก็ใส่ผักชีต้นหอมใบสะระแหน่ใส่ใส่สะระแหน่ักใส่ตัวกนก็คน่นคนนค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 เคนคนใน่นคเคน็นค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 นานนคนคนคนเลน่นน ผักชีไปเลยนู่นนะมีแต่คนชอบกินผักชีนะผักชีต้องใส่เยอะๆดีนะที่ตอนนี้เราไม่ต้องซื้อไปเก็บมาจากหน้าบ้านถ้าไม่มีผักชีนี่จบเลยแต่มันไม่เป็นผักชีที่เราซื้อในซูปเปอร์เนาะไม่เหมือนหลูกอันนี้เป็นผักชีผักชีเมืองไทยจริงกลิ่นมันจะแรงนิดนึงแต่ต้นมันก็จะใหญ่นี่เค่แคททำเป็นตัวเองกินเก่งเ,เพลิดเพลิน

음, 아로이 쨉. 이거. 나 집마. 오, 아로이 쨉, 아로이 쨉, 아로이 어 먹어. 먹 먹어. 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 어 먹어. 먹어. 어 먹어. 먹어. 어 먹어. 먹어. 어 น้ำจิ้มแจ่วนะคะเดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ไมโครเวฟให้น้ำตาละละลายก็จะมีน้ำตาลปีบนิดหน่อยอเทน้ำปลาลงไปลูกอเทใส่ขาดเลยค่ะม,ม,ะอมโอเคทีนีเน้เดี๋ยวไปใส่ไมโครเวฟนิดนึง ทีนี้ก็มาทำให้มันละลายนิดนึง่งใส่เค้าคู่นี่ก็ใส่น้ำมะขามเสร็จแล้วพริกป่นค่ะพริกล่นทำบนเือพริกป่นใส่ไปครึ่งหนึ่งโอเคแม่ว่าเดี๋ยวเขาจะจิ้มไม่ได้แล้วก็ใส่หอมแดง ผักชีผักชีเด็ดมาตอนนี้มืดแล้วไม่สามารถใส่ต้นหอมผักชีต้นหอมใส่ตรงน,นี้ให้มันซาลไม่ใส่หรอกเด็ดผักชีต้นหอมเนี่ยเรียบร้อยแล้วน้ำจิ้มแจ่วง่ายๆเรียบร้อยแล้วนะคะไปกินกันค่ะตอนนี้ทุกคนโอ้โหวันนี้กุ๊กหลายคนมากไปชิมกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นการพี่พิสมเากินครั้งแรกนะ่ดว่สมเทอืม้่ พี่พี่สมเขาเพิ่งเคยกินข้าเหนียวครั้งแรกนะโอ้โหขอปใน้ำจิ้ม่ะโดนนน้ำจิ้มลาบฝีมือพี่สมเป็นยังไงลูก

ถ้ากินข้าวเหนียวกับตะเกียบยังไม่ใช่เขยไทยที่แท้ทรูเขยไทยที่แท้ทรูนี่ต้องอย่างนี้นี่ป้านี่เขยไทยที่แท้ทรูต้องอย่างนี้ใชตออ่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เขยไทยที่แท้ทรู พี่สมต้องปรับปรุงหน่อยนะนี่ยังเพงไม่ถึงปีเยเดี๋ยวคราวหน้าแม่จะทำลาบเหนือให้กินอาหารลาบเหนือก๋อิสานเดี๋ยวนนี้อืมสไตล์อิสานสไตล์อะไ่า นอ้ส้กันนำจิ้มไปนู่นแล้วน้ำจิ้มอ่ะไม่มาทางนี้เลยยึดกันสองคนแล้วน้ำจิ้มแจ่วเดี๋ยวฟังคนน้ำจิ้มแจ่วยึดกันบอกว่าอร่อยวันนี้ให้หนุ่มๆญ,ญี่ปุ่นเขาช่วยทำอาหารแล้วก็เขาบอกอร่อยทุกอย่าง,รงอร่อยทุกอย่างน้ำมินิดเดิ้ลน้ำเตเต้น้ำตเตเตน้ำมินิดเดิ้ล อร่อยจังเลยอร่อยจังโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาบ